งานคู่หลายคนก็ยังลุ้นแหละกับคู่จิ้นของเราพิ้งค์พลอย
ครับงานคู่
เอองานคู่
จริงๆจะมีไปออกอีเวนต์กันด้วยกันใช่ครับคู่กันกับพิ้งค์พลอยครับ
เหรอ เออ เออที่ไหนอะไรไงจ้ายูโร
ที่ เดอะมอลล์บางกะปิรอติดตามครับผม
เออ
หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับสำหรับงานที่ผมมีโอกาสได้ไปร่วมกับพิ้งค์พลอยเป็นอีเวนต์แรกที่เราได้ร่วมร้องเพลงกันครับ
เออ อ๋อยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับอีเวนต์แรกของทั้งคู่
ก็ มันก็เป็นความแบบความรู้สึกคิดถึงนะคิดถึงเพราะว่าเอาจริงๆคือเราไม่ได้
อืม
แทบจะไม่ได้เจอกันเลยสำหรับพิ้งค์พลอยในงานนะ
อืม อืม
เราก็ถือว่างานนี้เราจะได้กลับมาเจอกันอีกแล้วเพราะว่าในเรื่องของละครเนี่ยพิ้งค์พลอยก็มีละครเรื่องใหม่ที่ต้องถ่ายทำผมก็มีละครเรื่องใหม่ที่ต้องถ่ายทำอาจจะยังไม่ได้มาเจอกันในละครแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสหรือว่ามันมีงานที่ติดต่อเข้ามาแล้วมัน
เออ
คิวมันลงตัวอย่างเงี้ยเราก็แบบคิดถึงแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมกันครับ
อืมเขาก็หนักเนาะตอนนี้ละครภาพยนตร์ด้วยของเขาอ่ะ
ใช่เขาหนักมากเขาหนักมากก็
อ๋อ
สู้ๆครับเขากำลังมาตอนเนี้ย
เออ
กำลัง สุดยอดเลยเป็นกำลังใจให้ครับ
โอเคขอบคุณยูโรครับ